สวัสดีครับผมเจมส์ครับในคลิปนี้เจมส์ขอนำเสนอนะครับวิธีการ เล่นท่อน solo ท่อนกลางนะครับเล่น solo ท่อนกลางในเพลงของเธอนะครับของพี่ๆวง Silly Fools นะครับผมเพลงนี้ผมก็จะจูน E flat นะครับผมเพื่อจะให้ เสียงกีตาร์นั้นตรงกับ ซีดีของพี่เขานะครับเพลงนี้จะอยู่ในคีย์ B นะครับ และมีการเล่น pentatonic ที่น่าสนใจคือจะเล่นอยู่ ที่ B ที่อยู่ใน shape ของ E minor shape นะครับจะเป็นเสียง จะมีการเล่น pentatonic เริ่มต้นเล่นด้วยการเล่นที่ ช่อง 19 ดันสายขึ้นไปนะครับ19 ตรงนี้ครับ หลังจากนั้นก็จะเล่นลูกนี้ครับ ถอยมาที่ช่อง 16 กลับมาเล่นที่ช่อง 19 แล้วมาดันสายที่ช่องที่ 21 นะครับ แล้วก็กดที่ช่อง 19 แล้วก็เล่นที่ช่อง 21 เล่นอยู่ตรงนี้เลยครับ แล้วเปลี่ยนมาเล่นสาย 1 ที่ช่องที่ 18 นะครับ แล้วขึ้นมาเล่นที่สาย 2 ที่ช่องที่ 19จะมีการสวีปกวาดลงไป แล้วก็ดีดขึ้นมา แล้วมาดีดที่ช่องที่ 19 ครับ ช่อง 16 แล้วก็จะเล่นลูกนี้ครับที่ 19 16 19 ที่ช่องที่ 18 สายที่ 3 ครับ ไหลลงมาหาช่องที่ 16 แล้วก็ไหล ถอยกลับไปนะครับที่สายที่ 3 นะครับช่องที่ 13 แล้วก็จะมีการเล่นลงมา สาย 2 ช่องที่ 13 สาย 3 นะครับ แล้วก็ช่องที่ 12 สาย 2 ช่องสายที่ 1 ช่องที่ 14 ครับ หลังจากนี้จะเป็นการเล่น pentatonic ครับ เอา 2 shape มาต่อกันนะครับ เล่นอย่างนี้นะครับ นิ้วก้อยอยู่สายที่ 1 ช่องที่ 16 นะครับ แล้วก็จะดีดมาที่สายที่ 3 ช่องที่ 11 ลิกต่อไปก็จะเล่นที่ช่องที่ 16 นะครับ ขึ้นมาสายที่ 3 ช่องที่ 14ช่องที่ 13 ครับ แล้วก็จะมาดีดสายที่ 4 ช่องที่ 11 แล้วก็จะมาเล่นสายที่ 5 ช่องที่ 11 ครับ แล้วก็กลับมาเล่น pentatonic ที่สายที่ 4 ช่องที่ 13 ถอยมาที่ช่องที่ 9 นะครับ สายที่ 5 ช่องที่ 11ถอยมาช่องที่ 9 แล้วก็เล่นข้ามสายมาที่สายที่ 3 นะครับผม ครับ ลูกสุดท้ายจะเป็นการเล่นที่สายที่ 4 ช่องที่ 13 นะครับ สไลด์กลับมาที่ช่องที่ 11 แล้วก็สไลด์กลับที่ช่องที่ 12 แล้วก็มาเล่นที่สายที่ 3 สไลด์กลับ มาที่ช่องที่ 8 สไลด์กลับมาช่องที่ 11 แล้วมาเล่นสายที่ 2 ช่องที่ 12 ช่องที่ 11 12 สไลด์ไป 14 แล้วก็ช่องที่ 14 สาย 1 แล้วกลับมาเล่นที่ 14 สาย 2 สไลด์กลับมา 12 ช่องที่ 11 สาย 3 จบนะครับ เสียงก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ เล่นกีตาร์ให้สนุกครับผม เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้าครับ